มึงไม่รู้สึกเลยเหรอ
โอ้โห ช่วงนี้ไม่ได้ทำกิจกรรมกับเมียหลายสิบวันแล้ว หาที่ลงอยู่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวไปรับแน่นอนรอแป๊บนึงจ้ะ
อะไรนะ
หาที่ลงใช่ไหม
เออ
กว้าง
ไม่ หมายถึงเตะต่อยอะ
อ๋อคิวคิวยาวเลย
แหมคิวแน่นทันทีเลยนะ
ใครรู้
ครับ
เราชอบผู้หญิงคนนี้
จีบสิ
จีบไม่เป็น เราอยากจีบ แล้วเราก็ไม่เคยมีแฟนมาก่อน ถ้าเราอยากจะได้เขาเป็นแฟนเราต้องทำไง
อุ้ย
เป็นอะไรอ่ะใครรู้
เอางี้ฟาบาทพูดเลยเดี๋ยวพูดตามกระหม่อมฉัน กระหม่อมพูดอะไรฟาบาทพูดตาม
คือถ้าพูดตามแล้วคือได้แฟนนะ
ได้แน่นอน
จริงปะเนี่ย
อย่าลั้นก็พอวันเนี้ยอย่าลั้นก็พอ
ลุงยกมือไหว้กูแล้วกูรู้ว่ากูต้องเจอหนักแน่
เชื่อ ไม่ใช่กูไหว้
ไม่เป็นไร
ไหว้ก่อนออกเล่นไง นะ
ให้พูดตามไปนะ
ทุกอย่างเลย
เอายัง
เดี๋ยวค่อยเอาคุยก่อน
เออ
เดี๋ยวค่อยเอาอกเอาใจกันคุยก่อน
ได้
วันเด
ต้องทำเสียงใหญ่ๆแบบเนี้ย
ทุกอย่าง
เอา
วันเด
หวัดดี
โอ้ยใหญ่มากอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเหรอ
ชื่ออะไร
อ่ะเดี๋ยวแล้วอีกแล้ว
มาขินจ้า
ก็ถามเล่นๆนี่
ถามเล่นๆไง
จ้า
มีแฟนยังอ่ะ
มึงเนี่ยหลายเสียงจริงๆ เขาจะชอบไหมเนี่ย
คือ เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นผู้ชายขี้เล่นไง
โอ้
มีแฟนยังอ่ะ
มีแฟนยังไง
เฮ้ยดูมันเคี้ยวดูมันเคี้ยว
ไม่มีจ้า
ฮุล่ะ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  ตกใจไงตกใจฮุล่ะฮุล่ะฮุล่ะ
ฮูลาฮูลาฮูลา
ไปทานข้าวกันเปล่า
ไปทานข้าวกันเปล่า
เอาไปกันไลน์ไม่ต้องกลัวอด
มึงก็รู้ว่ากูขี้อายมึงก็เล่นอยู่เนี่ย
อันนี้เดียวนี่เขาจะชอบเราแล้ว เอาไปกันไลน์ไม่ต้องกลัวอดเงอ
เอาไปกับอะไรไม่ต้องกูอดงึงงึง
เช้าฟัดผักฟักกินฟัดฟักผัด
ชาวบ้านขวาเขากินบ้าขวาผัด
จะไปคักขักของไม่แล้ว ทานเสร็จแล้วจ่ายไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
จะดีเหรอคะ
เดี๋ยวไล่ล้างให้
เดี๋ยวลายล้างให้
เหรอ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
อืมดีค่ะ
หาทานเสร็จแล้ว
ห้าจานเสร็จแล้ว
ลิ้นคุณเป็นอะไรคะ
ไปไหมเข็น
อะไรนะ
ไปไหมเข็น
ไปไหมเข็น
ไปไหนคะ
เอาไปดูหีบเซ่
ไปดูหีบเซ่
อุ้ย
มีหีบด้วย
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
ฮะ
ไม่หีบเหรอ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยก หยิบยกอะไรวะ
หยิบ
ใช่ไหม
หีบหนี
ยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหนีบ
หนีบหนีหนีบหนี หนีบหนีหาย
หนีบอะไรนะ
หนีบหนีหาย
หนีบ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 หีหนีบอะไรวะ
หนี หนีบหนีหาย
หนีบหนีหาย
เออ
เออ
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมายเงอ
โอ้
เห็นหนีหีบหนีบ ไอ้
หนีบหนีกันมากมาย
หนีบหนีกันมากมาย
เห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย
เห็นไหลหายอะไรวะ
โอ้ไม่เอา
หมกมุ่นอยู่แต่กับหีบ
เอาเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังคิน
อะไรเนี่ยร้องเพลงให้ฟังขิน
ดีนะสัตว์
โอมจะชุบ
เดี๋ยว
เอาป่ะ
เอาอีกแล้วนะ
อ่า ทำไมอ่ะ
พอแล้วมั้งอันเนี้ย
อันนี้ไม่เอาไง
อืม
อ่ะเป็นเพลงใหม่
มึงไม่มีเปลี่ยนหรอกมึงอ่ะ
เปลี่ยนอ่ะจริงๆเปลี่ยนเพลงใหม่
เอา
ได้ มันถูกสเปคตัวเล็กตาโตบึ้มบัมโอ้โหไม่ชอบได้ไงมันถูกสเปคตัวเล็กเอาใจแก้มเธอใสใสโดนใจโดนจับเงอ
เออเอออันนี้ดีอันนี้ดีกว่า
ร้องไงนะ
อะไรนะ
ร้องไงนะ
โอ้ยบิ๊กเพลงไม่ดังแล้วมึง
พอเพิ่งปล่อย
เราเพิ่งปล่อยไง
มันถูกสเปคอะไร
มันถูกสเปคตัวเล็กตาโต
มันถูกสเปคตัวเล็กตาโต
มันถูกสปีตัวเล็กอะ
สเปค
ร้องไม่ได้อ่ะ
เอาเจ้าพ่อมดนี่แหละ
อ้าว
เอาดีๆนะ น่ารักน่ารัก
อืม
โอมจะชุบตัวด้วยคาถาคุณแผนให้เธอมาห่วงมาแห่ให้เธอมาเป็นหวานใจ โอมชอบกูโอมรักกูโอมหลงกูให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใคร จะเลิกน่ารักกี่โมงพอหมดจะได้ทำใจ
เฮ้ยนิดเดียวเอง นิดเดียวเองเอาอันนี้เอาอันนี้
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง พระอาจารย์หลอดขอมา
เอาทำเลยจะดู
ไม่ต้องคิดอะไรมากเต้นหน้าเขาเหมือนมาลำหน้าศพอะ
เฮ้ย
เต้นไปเถอะ
เอานะ
อ่ะ จำเพลงตัวเองได้เปล่า
ได้ นี่เคยไปออกอีเวนต์มาแล้วนะครั้งนึง
โอ้
อืมภูมิใจมาก
ดีใจยังเออ เมื่อก่อนไม่เคยไปเดี๋ยวนี้เริ่มออกอีสัตว์แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อีเวนต์
เอออีเวนต์
อีเวนต์
โอมจะชุบตัวโดยเต้นยังไงต้องกูลืมท่ากูแล้วเดี๋ยว
เอา โอ้ย
มือกูยังไงเอออย่างนี้นะ
อ่า อ่าอย่างเงี้ย
สรุปแล้วเพลงใครอะเบล
เออโอเคยังไงนะ
สรุปแล้วเพลงใครเพลงมึง
ลืม
เออไม่ได้ร้องนาน
โอเคเอาเงี้ยไหมโอมจะชุบตัวโดยคาถาคุณแผนให้เธอมาห่วงมาแหนให้เธอมาเป็นหวานใจ
โอ้
โอมชอบกูโอมรักกูโอมหลงกูให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใครจะเลิกน่ารักกี่โมง พอมองนะจะได้ทำใจ น่ารัก
พอพอ ลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็ดโมงมารับไปกายภาพ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็ดโมงไปกายภาพ ทำไมวันนี้แรงไม่มีเลยเหรอ โอ๊ย
เอลหายไปแล้วอ่ะ เอลเอสหายไปแล้วอ่ะ
กูเนี่ยจะมาทำอะไรแบบนี้ทุกทีอะเพราะมึงคนเดียวนี่เนี่ย
เออเอานะเดี๋ยวก็ชินไปเองเนี่ย
อืม
ไม่เคยอยู่กับมึงไม่เคยชินเลย นี่ก็ยืนยิ้มนะ
ภูมิใจ
เดี๋ยวฉันจะพาไปหาพี่นะ
ขอบคุณค่ะเพคะ